เย้ มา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  นั่งทำมาทั้งวัน เดี๋ยวมีคลิปหนึ่งเป็นคลิปเล่นกับเพื่อน แต่มารีวิวก่อน ตอนนี้เวลาเท่าไหร่ โอ้ ตายแล้ว จะมารีวิว กิลกาเมสกับอาเชอร์ อาเชอร์ดองไว้นานมาก ยังไม่ได้รีวิวเลย เป็นอาชีพอาเชอร์ที่ไม่ใช่ใช้ดาบเลย แปลกไหมอะ กิลกาเมสเดี๋ยวเตรียมตัวทำไอ้นี่ แต่ยังไม่ได้ทำ Extreme Boost นะ คือแบบ มันเพิ่งทำเสร็จอะแบบเก็บของเสร็จ เพิ่งเก็บของทำตัวเสร็จ มาอาเชอร์ก่อน มาเลยอัด อันกายาข้าคือกาชา โอ้ยรั่วจริง เป็น buff กิจด้วย buff กิจคู่ไง คือแบบได้มาเมื่อเช้าด้วยนะ ได้มาเมื่อเช้าอ่ะ แล้วแบบ buff กิจไง รออะไรอ่ะ อีโวเลย เป็น stat อันตัวค่ะ อุ้ย เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยว หาก่อน หาก่อน นี่ไง แล้ว buff เด็ดซะด้วยไง นี่นี่นี่แป๊บหนึ่งนะ หาอาเชอร์ไม่เจอ อาเชอร์มันอยู่ตรงไหนวะ หรืออาเชอร์เป็นแค่นี่อ่ะ มันไม่ได้ขึ้นระดับแดงปะ ใช่ปะ ใช่ปะ เออ มันไม่ได้ขึ้นว่ะ เออ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวดูของอาเชอร์ก่อน อาเชอร์ก่อน เอ้ย ดาบ เอ้ย จริงๆ นี่เป็นของซองกินอูป่ะ มามามา เอาเป็นตัวอะไรก่อนเดี๋ยว จะบอกว่าตัวอะไรก่อน กิลเมส โอ้โห damage แรงจัด นี่แค่เวล ให้ดูนี่ก่อน ดูนี่ก่อน เฮ้ย ไม่มีอะไรเลยเหรอ ขอปรับสุดก่อน ขอปรับสุดก่อน แค่นี้เองเหรอ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร มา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  รีวิวเวลหนึ่งมันก็ไม่ได้เนาะ แป๊บนึง จัดตัวก่อน จัดตัวก่อน เดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอ เฮ้ย เอาตัวกิวออกก่อน ตัวกิวออก เอานี่ไว้หน้าก่อน นี่ แล้วก็คิริโตะกัน ไอ้ตั้งแต่ไอ้นี่มาเนี่ย ใช้แต่โต ใช้แต่โตเลย เฮ้ย เอาออกเดี๋ยวปะ เอาบูมาออกเดี๋ยวปะ เฮ้ย เดี๋ยวเอาไว้ไอ้นี่ด้วย เดี๋ยวจูโน่รู้ เดี๋ยวแม่งเก่งไปแล้ว เอา งั้นกินก่อน กินก่อน โอ้โห เอยากทำอ่ะ เดี๋ยวทำ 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 Extreme Boost แต่เดี๋ยวอีโวเป็น Godly เนี่ย เดี๋ยวค่อยเลย พูดจริงๆ เดี๋ยวค่อยเลย เดี๋ยวน่าจะทำ Extreme Boost ก่อน โอเค feed มา feed อาหารมาก่อน เอาเวลเท่าไหร่ 60 เนาะ แล้วที่เหลือก็ให้อาเชอร์หมดเลย โอ้โห ลืมไป อาเชอร์มันในนี้ อันไก่ นี่ อาเชอร์เวลตันได้ แต่กิวกาเมสมันไม่ได้ไง นี่ โอ้โห แรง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  ไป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  เดี๋ยวไปรีวิว ใครทักมาก็ช่างหัวมัน ดูนะ นี่นะ เก่งนะ เดี๋ยวไปรีวิวด่านเดิม เอ้ย เดี๋ยวขอเช็ค quest ก่อน เช็ค quest ก่อน เช็ค quest godly ตัวไหนต้อง เห็นฟรีเลน godly ปะ ชาติไหนก็ไม่ทำบอกว่า แป๊บนึงขอเช็คก่อน เช็คก่อน มีตัวไหนต้องลงอินหรือเปล่า Infinite World อะไรนะ ไหนวะ ไหน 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 นี่เหรอ น่ะกิวกาเมสเหรอ เอ้า โอ้ ไอ้คิง ไอ้พี่เอ้ย เอาดิ นี่ มา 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 เอาเลย เอาเลย เอ้ย ไม่ใช่ไนมี่ ใช่ปะ เออ ไป let's go ไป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  เดี๋ยวตัดไปตอนเข้าเกมเลย นี่ไง นี่ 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 เข้ามาแล้ว เข้ามาแล้ว เฮ้ย ทางมันงงจังวะ ทางมันงงจัดเลย เดี๋ยวรีวิวใกล้ๆเลย ง่ายๆ 2,000 เลยเหรอ น่า เอ้ย น่าจะวางกิวกาเมสได้อยู่ น่าจะทันอยู่ 180,000 ชิว กิวกาเมสชิว สแตท SS เลยอะ เกรงใจพี่กิวด้วย เอ้า ลืมไปกิวกาเมสเป็นไฮบริด เอ้ย ท่าแรกท่าอะไรอ่ะ เดี๋ยวเปิดให้ดู เอา โอเค เฮ้ย เสียงเช็คต้อง ชิง นี่ แอทแทก ท่าอะไร บัฟกินเลยนะฮะ อุ๊ย อะไรอ่ะ เสกอะไรลงอ่ะ สายฟ้า อยู่กับ เอ้ย กิวกาเมส เสกสายฟ้าลงมา เก่งไง เฮ้ย อาเชอร์ เอาอาเชอร์มารีวิว แล้วก็เจออาเชอร์ รออะไรอ่ะ อุ้ย เสียงดัง ดูหน่อยดิ อาเชอร์ โชว์หน่อย โชว์หน่อย <laughs> มึงมีดาบจับธนู มีธนูจับดาบ เฮ้ย มาแล้ว เพื่อนมาแล้ว แป๊บนึง ขอรีวิวก่อน ใจเย็น ได้ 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 ลดเสียงเกมก่อนดิ เออ นี่สอง เออ เหลือสอง เออ เสียงเบาขึ้นเยอะเลย อ่ะ บับไอไปก่อน บับไอ โอ้ย ช้อปปี้ เช็คให้ เล่นอะไรอ่ะ ถ้าเจอนี่
ฮัลโหล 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 ฮัลโหล
ได้ยิน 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 ได้ยินนะจ๊ะ
พูดสักคำดิ
โหล
โอเค
โหล เฮ้ย ขี้ โอ้โห เฮ้ย เดี๋ยว ยังไม่ได้อัพกิลกาเมสอะไรเลยนี่หว่า เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวมีพาสซีฟอะไรด้วย The King ถ้าคิวทุก 50 หรือแอสซิสต์จะบัฟดาเมจให้กับตัวเอง 15 แล้วก็ลดเวลา 10 วิป่ะ ลด 10% เป็นเวลา 30 เอ้ย เป็นเวลา 20 โอเค เดี๋ยวเอา <coughs> นี่มาไว้ด้านหลัง โอเค ส่วนนี้
โอเค
ก็ อ่ะ รีวิวอาเชอร์ก่อน อาเชอร์ต้องมาก่อน โอเค
ช่วย
Infinite Sword Cast ดาบไร้ขีดจำกัด ตีทุกการตีห้าครั้งจะเพิ่มสปีดให้กับตัวเอง เอ้ย ไม่ดิ ลดให้กับตัวเอง 15 วิ โอเค
กินข้าว
ครับ กินเลยอะ ค่าขั้นแรก 3,500 นี่อาจจะเป็นคลิปที่ละเอียดที่สุดแล้ว มั้ง มั้งอะนะ ยังไม่ได้อัพ เออ สายยังไม่ได้บอกเลย สายที่อัพ แบบนี้ไม่ต้องคิดอะไรมาก สกิลต้นไม้อะ อัพคีย์หมดอะ ยกเว้นบางตัวนะ เช่นแบบตัวซับอะ ตัวซับ
เสียงดังเลยรำคาญ
มา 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 มาใหม่ มาใหม่ ขอโทษ ขอโทษ มา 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 ขั้นต่อไป 5,012 เออ ยังไม่ได้บอกเลยเนี่ย เป็นบัฟกีดคู่ บัฟกีดคู่ ส่วนสแตทก็กิลกาเมสได้ดีกว่า สมโชคดี โชคดีได้ มา ขั้นต่อไปดูโอซอส ไอ้นี่เอ้ย ไอ้ทั้งวง มาขั้นต่อไปขั้นต่อไป ไม่มี skill กดเหรอ คิดว่าจะมี skill กดซะอีก ฮะ ใช่อะไรอ่ะ อ๋อ งงเถอะวะ เฮ้ยเช็คก่อนเกิดลืมมา อ๋อ ถือว่าใช้ มันก็เป็นสำหรับไอ้นี่อยู่แล้วอะ ถือว่าใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ passive ก็ไม่เปลี่ยน เป็นตัวไอ้นี่ ตัว Celestial ได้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 เดี๋ยวไปรีวิวตัวต่อไป กิวเมตมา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  skill ที่หนึ่ง มามา แป๊บนึงนะ เอา power แล้วกัน ทุกรีวิวเนี่ยไม่กดแต่ power มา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 ต่อ เฮ้ย เปลี่ยน skill คืออะไรอ่ะ อุ้ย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 ไอ skill ไอ skill อู้อู้อู้แลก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  โอ้ปล่อยโซ่ ท่าประจำท่าประจำ อุ้ย เปลี่ยนท่า เอ้ย จะเปลี่ยนเป็น7 วิเหรอ จะไปแล้วอะไร โอ้โห ไอ skill นี้ <laughs> ถ้าใหญ่กว่านี้เนี่ยเวอร์เลยนะเนี่ย ไม่มี Extreme Boost อะไม่มี Extreme Boost เดี๋ยว คลิปหน้ารีวิวเป็น Extreme Boost แล้วกัน ถ้าได้นะ เฮ้ย ร้านนี่เหรอ คืออะไรอ่ะ Heavy Sword 100 B เป็น ability อ๋อ ได้อยู่ เดี๋ยวรีวิวเลยแล้วกัน ขี้เกียจนี่นะ เดี๋ยวไปตัดตอนในนี้เลยดีกว่าไหมเนี่ย มาลง Infinite นี้ด้วยอ่ะ ไม่เป็นไร ชิว ชิวชิวมาเอาแค่เก็บ100 wave เพีย เอ้ยเอ้ยเอ้ย มี skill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  แค่นี้ไงเหรอ ว้าว สุดยอดมากเลย ถือว่าเก่ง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  แต่ถ้ามี Extreme Boost น่าจะเก่งขึ้นกว่าเดิม ชิวแค่นี้ เดี๋ยว คลิป เดี๋ยวไปอัดคลิปกับเพื่อน ก็จะให้ทำตัวอะไรก็บอกก็ได้ ชิว โอเค bye เฮ้ย เดี๋ยวแม่งต้องเจออีกคลิปนี่หว่า อีเอา